การวิ่งไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B แต่มันคือห้องเรียนจำลองของชีวิต หลายคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและธุรกิจ มักมีนิสัยรักการวิ่ง เพราะวินัยที่ถูกสร้างขึ้นบนถนนนั้น สามารถถ่ายโอนมาเป็นทักษะแห่งความสำเร็จในชีวิตจริงได้อย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือ สิบ ข้อดีของการสร้างความสำเร็จในชีวิต ผ่านวินัยการวิ่งครับ สิบ ข้อดี เปลี่ยนวินัยการวิ่งให้เป็นความสำเร็จในชีวิต หนึ่ง พัฒนาจิตใจที่แข็งแกร่ง ในสนามวิ่งมีความเหนื่อยเป็นบททดสอบ ในชีวิตจริงมีความเครียดเป็นอุปสรรค วินัยการวิ่งสอนให้คุณไม่ยอมแพ้ต่อความลำบาก ทำให้คุณกลายเป็นคนที่พยายามจนถึงที่สุดในทุกโปรเจกต์ของชีวิต สอง ความเข้าใจในกฎของเหตุและผล การวิ่งโกหกไม่ได้ ถ้าคุณไม่ซ้อม คุณก็วิ่งไม่ออก ความสำเร็จในชีวิตก็เช่นกัน วินัยนี้จะสอนให้คุณเลิกหวังพึ่งโชคชะตา แต่หันมาเชื่อมั่นในการลงมือทำ เพราะผลลัพธ์ที่ได้ย่อมตรงไปตรงมาตามการลงทุนแรงกายแรงใจ สาม เป็นปรมาจารย์ด้านการวางแผน นักวิ่งต้องวางแผนทั้งตารางซ้อม การโภชนาการ และการพักผ่อน ทักษะนี้จะหล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่มีการวางแผนกลยุทธ์ในชีวิต รู้จักมองภาพรวม และเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเสมอ สี่ ฝึกนิสัยชนะใจตนเอง ไม่ใช่ชนะคนอื่น การวิ่งแข่งขันกับสถิติเดิม สอนให้คุณโฟกัสที่การพัฒนาตนเองมากกว่าการอิจฉาความสำเร็จของคนอื่น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ห้า สร้างทัศนคติแบบ growth mindset นักวิ่งจะเห็นพัฒนาการของตัวเองจากกิโลเมตรแรกที่แสนเหนื่อย สู่ระยะมาราธอน ประสบการณ์นี้ตอกย้ำว่ามนุษย์พัฒนาได้ คุณจะกล้าลงมือทำสิ่งใหม่ๆในชีวิต เพราะรู้ว่าความสามารถสร้างได้ด้วยการฝึกฝน หก การบริหารจัดการพลังงาน การวิ่งระยะไกลสอนให้คุณรู้ว่าช่วงไหนควรเร่ง ช่วงไหนควรผ่อน ทักษะนี้ช่วยให้คุณไม่เกิดอาการเบิร์นเอาท์ในการทำงาน เพราะคุณรู้จักบริหารพลังงานชีวิตให้เหลือใช้จนถึงเส้นชัยของเป้าหมายสำคัญ เจ็ด เพิ่มความมั่นใจจากภายใน ไม่มีอะไรสร้างความมั่นใจได้ดีไปกว่าการพิชิตระยะทางที่เคยคิดว่าทำไม่ได้ เมื่อคุณทำสำเร็จบนถนน ความมั่นใจนั้นจะแผ่ซ่านไปสู่การกล้าตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในหน้าที่การงานและการทำธุรกิจ แปด ฝึกการอยู่กับปัจจุบันขณะ ท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย การวิ่งช่วยให้คุณได้อยู่กับลมหายใจและก้าวย่าง ฝึกให้คุณมีสมาธิจดจ่อ ซึ่งเป็นทักษะหายากและจำเป็นอย่างยิ่งในการสร้างผลงานระดับโลกในยุคปัจจุบัน เก้า วินัยแห่งความรับผิดชอบ ไม่มีหัวหน้ามาคอยคุมให้คุณออกไปวิ่งตอนตีสี่นอกจากตัวคุณเอง วินัยนี้จะสร้างนิสัยรับผิดชอบต่อคำพูดตัวเอง เมื่อคุณสัญญาอะไรกับใคร หรือรับปากตัวเองไว้ คุณจะทำมันให้สำเร็จโดยไม่ต้องมีคนมาจี้ สิบ. มีสุขภาพที่เป็นทุนทรัพย์แห่งความสำเร็จ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะไม่มีความหมาย หากไม่มีร่างกายที่แข็งแรงไว้เสพสุข วินัยการวิ่งช่วยให้คุณมีสมองที่ปลอดโปร่ง ร่างกายที่กระฉับกระเฉง พร้อมที่จะออกไปล่าความฝันได้ยาวนานกว่าคนอื่น วินัยการวิ่งไม่ได้เปลี่ยนแค่รูปร่างของคุณ แต่มันเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลก และวิธีที่คุณจัดการกับชีวิต ชอบบทความดีๆ แบบนี้ อย่าลืม subscribe ช่องเพื่อไม่พลาดแนวทางชีวิต จากทีมงาน MG CRYSTAL TROPHY ขอบคุณมากครับ